สวัสดีครับ คือวันนี้เนี่ยเรามาแกะมังงะในเรื่องที่ เราก็ไม่คิดว่าเราจะซื้อมาทำไมเหมือนกัน แต่ก็อารมณ์ชั่ววูบในการที่จะไป ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีตังค์ก็เลยไม่ได้สั่งมังงะอะไรมากมาย แต่ก็สั่งเรื่อยๆนะ แบบว่าสั่งละเล่มสองเล่มอะไรเงี้ยต่อพัสดุ แต่ก็ไม่ได้ทำคลิปแกะอะไร เรื่องนี้ก็เป็นหนึ่งในราคาถูก ก็เลยแบบว่าไปเอฟเข้ามา ซื้อมาทำไมเนี่ยเรื่องแนวนี้นะทั้งที่ตัวเองก็ไม่ได้ชอบอะไรเลยนะแนวนี้เนี่ย เป็นแนวอารมณ์เหมือน love comedy นะ ชื่อเรื่องว่า อะไรก็ลืมไปละ เดี๋ยวเราอ่านชื่อเรื่องอันนี้ เล่มบางกว่าที่คิดนะเนี่ยทุกคนดู แค่นี้เองเนี่ยแค่นี้เอง ก็กระดาษ ก็ไม่แย่เลยก็แย่ป่าวะ เล่มถือว่าแบบบางอยู่ใช้บางใช้ได้นะ ตอนนี้นะคะปัจจุบันก็90 บาททั้งที่บางแค่นี้แต่90 บาท กระดาษก็ไม่ใช่กีรีดเด้อก็90 บาทก็งง แต่ก็กระดาษก็จริงๆก็ไม่ได้แย่นะ แต่ว่าก็ จริงๆปก vibulkij ก็สวยอยู่เหมือนกันนะ ปก vibulkij ก็สวยอยู่เหมือนกันนะ หรือว่าปกเรื่องนี้มันสวยอยู่แล้ว คือเรื่องนี้เนี่ยที่เราซื้อเพราะว่าอาจจะน่ารักดีนะฮะ ส่วนตัวกระดาษ ถ้าให้เทียบก็คือ เทียบกับ Chainsaw Man แล้วกันที่เราเคยมีแบบกระดาษบูฟหรือเทียบกับ My Hero อะไรอย่างเงี้ย เราจะบอกว่าเรื่องนี้ก็ดีกว่านะ แต่ว่ากลิ่นเนี่ยก็คือ ของ vibulkij จะมีความ ก็กลิ่นหนังสือเก่าๆอ่ะ แบบยังไงวะ มันเหมือน หนังสือสมัยก่อน กลิ่นเหมือนประมาณนั้น แต่กระดาษอ่ะ มันก็ไม่ได้ มันไม่ได้หยาบอะไรขนาดนั้น มันจับแล้วก็ลื่นๆ แต่อาจจะหมึกติดมือหรือเปล่า ใช่หมึกติดมือ ไอ้หมึกติดมือมันก็คงเป็นเรื่องที่ ทุกคนก็น่าจะรู้ใน vibulkij อยู่แล้ว แต่ว่า Chainsaw Man กับ ฟังเสียงนะ ไม่ต่างกันเลยว่ะ <laughs> ไม่ต่างกันเลย แต่ว่าเฮ้ยแต่สัมผัสมัน texture มันแบบ คืออันนี้มันแย่กว่าจริงๆอ่ะ อันเนี้ย มันแบบ มันแย่กว่าแล้วมันบางอ่ะ จะใช้ส่องไงดีวะ คือ ลองโหวตทุกคนก็ลองลงความคิดเห็นมาแล้วกันว่าแบบว่า ระหว่างกระดาษวูฟของสยามอินเตอร์กับกระดาษวูฟของ vibulkij เนี่ย อันไหนมันแย่กว่ากัน ส่วนตัวเชียร์ทาง vibulkij นะ รู้สึกว่าไม่ได้แย่ ขนาดนั้น แต่ราคาก็คือ แพงกว่านั่นแหละ เอาแบบว่าเรื่องละเล่มล่าสุดแล้วกันอะ ราคาเล่มนี้เนี่ย ราคาปัจจุบันก็คือ70 บาท เล่มล่าสุดก็70 บาท เล่ม10ก็70 บาทนะฮะ แต่อันนี้90 บาท ถ้าเทียบกับคุณภาพนี่ก็คือไม่ต่างกันเลย ไม่ดี แย่เหมือนกัน เล่มล่าสุดเนี่ยคือออกมาในวันที่ 28 กุมภาพันธ์ใช่ไหม ก็โอ้ผ่านมาจะ นานอยู่เหมือนกันนะ ออกปีแล้วแบบเล่มสองเล่มอะไรเงี้ย ปกสวยนะ ดูสิ ก่อนจบคลิปกันไปนะครับ คือผมอยากจะบอกเรื่องหนึ่งเลยก็คือหนังสือของวิบูลย์กิจเนี่ยมีกลิ่นที่เวลาเปิดอ่านใช่ปะเราก็จะเปิดทีละหน้าทีละหน้า แล้วคือกลิ่นมันจะมาฟุ้งตีจมูกอะแล้วซึ่งรู้สึกว่าแบบผมอะแสบจมูกมาก ก็เลยอยากรู้ว่ามีใครอ่านหนังสือของค่ายนี้แล้วแบบว่า มีความแบบแสบจมูกเหมือนกันไหมแบบเหม็นๆนะคือรู้สึกว่าทนอ่านต่อไปไม่ไหวแล้วแล้วจะต้องหยุดพักอ่านก่อนแล้วค่อยมาอ่านต่อ แบบล้างจมูกให้เรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ย นะ ก็ลองคอมเมนต์กันมาดูนะทุกคนเราอยากรู้เราเป็นคนเดียวหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย โอเคสำหรับวันนี้ไปจริงๆแล้วบ๊ายบาย